อ่าสวัสดีครับอ่าคลิปนี้จะมาสอนไอ้ วิธีตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็สอน Osu พื้นฐานด้วย ก็เมนูก็อันแรกก็จะสอนเมนูภาษาไทยนะครับ ตั้งค่าตรงไหน เข้านี่ครับ นี่ครับ เลือกภาษา แค่นี้แหละครับ อ่ะกลับมาดูช่องแชทนะครับ จะอยู่ที่ เอฟ เก้า ผมจะกดไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะไปปิดไอ้โปรแกรมที่ใช้บันทึกนะครับ ก็กด multiplayer เอาครับ ก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็นี่ครับ ห้องผมตั้งค่าไว้นะครับ เฉพาะเพลงที่ผมมีนะครับ เอาขอกลับ แล้วก็ โหมดต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นโหมดกดกลองนะครับ เอ้ย โหมดกดนะครับ คือปกติตัวเกมอยู่แล้ว นะครับ อ่า ขอออก อ่า โหมดต่อไปก็ โหมดกองนะครับ แล้วก็โหมดเก็บผลไม้คงจะเป็นกันอยู่นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ X C V ก็คือเนี่ยครับ พื้นฐานก็คือตัว C ตัว V แค่นี้ หรือจะใช้เมาส์ก็ได้นะครับ โอ้ หลุดแล้ว <laughs> อ่าครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ